คุณแม่ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
จะถามว่าทำความดีอ่ะยังต้องระมัดระวังด้วยเหรอในเมื่อ
การทำความดีนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยนะเราต้องระมัดระวังตัวด้วย ใครก็ตามที่คิดจะทำความดีนะฮะเราต้องทำความดีอย่างมีสติ ใช้สติปัญญายกตัวอย่างเช่น สมมุติวันนี้เนี่ยนะฮะผมจะมาอ่านชื่อยาแล้วก็วิธีการกินยาให้ทุกคนที่เขากินผิดอ่ะ
ค่ะ
และให้เขากินได้ถูกอ่ะ
ค่ะ
ผมเตรียมตัวโดนปรับได้เลย ทั้งทั้งที่จริง
อืม
ๆ แล้วผมคิดดีนะ ผมอยากจะให้คนมีความรู้ แต่อันนี้ผมจะโดนปรับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าการทำความดีแบบไร้สติปัญญา เพราะฉะนั้นการทำทุกอย่างในโลกนะฮะ
ค่ะ
ถ้าทำความดีเนี่ยอาจจะใช้สติปัญญาน้อยหน่อยแต่ก็ต้องใช้ แต่ถ้าทำความชั่วไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะ
มันใช้สติปัญญามากแน่นอน เขาถึงบอกว่าให้เราเนี่ยพยายามทำความดีเข้าไว้ เราจะได้ไม่เหนื่อยสมองไม่ปวดประสาท แล้วเราก็จะได้มีความสุข
อืม
ปล่อยให้ไอ้พวกที่มันคิดว่ามันจะไปทำเร็วๆเนี่ย
ค่ะ
ให้มันใช้สติปัญญามากๆ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันก็จะจมกับกับดักตัวเองอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ